สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะเก็บเกี่ยวต้นเขียวค่ะ ดูออกนะคะว่าเป็นต้นถั่วเขียว ต้นถั่วเขียวตัวนี้เราเพาะมาจากถั่วเขียวที่แช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราไม่ใช้ดินนะคะ เราจะเพาะในกล่องโฟม โดยใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ ชุบน้ำ แล้วก็วางลงไปเนอะ แล้วก็ปลูกถั่วเขียวเป็นชั้นๆ หลังจากนั้นแล้วทิ้งไว้ประมาณ 3-4 วันค่ะต้นถั่วเขียวเขาจะเจริญเติบโตแล้วก็ออกไปเป็นสีเขียวนะคะ เราสามารถมาทำอาหารซึ่งมีคุณค่าทางอาหารสูงมากเลยค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรตามไปดูกันนะคะ วันนี้เราจะทำทั้งหมด 2 อย่างค่ะ ให้เพื่อนๆติดตามชมนะคะ บางคนอาจจะทานสูตรนี้แล้วก็ได้ค่ะ แต่บางคนอาจจะยังไม่ได้ลองทำนะคะ ลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้ก็อร่อยอีกแบบค่ะ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวถั่วเขียวนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดยอดถั่วเขียวเลยค่ะ และเราสามารถดึงรากของเขาได้อย่างง่ายดายมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาขึ้นจากในกระดาษทิชชู่ เราไม่ได้ใช้ดินค่ะ แล้วก็รดน้ำ วันนี้เรารดน้ำแค่ครั้งละครั้งเดียวนะคะ คือรดตอนเช้าทีเดียวเลย เราไม่ได้รดหลายครั้ง หลังจากนั้นเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเจริญเติบโตตามธรรมชาติอะค่ะ ก็จะได้ต้นถั่วเขียวยาว ก็สูงมีความสูงพอสมควรนะคะ เราก็ใช้กรรไกรค่ะตัดบริเวณเหนือรากมันนิดหน่อยนะคะ และเราก็จะแบ่งถั่วเขียวที่เราตัดเรียบร้อยนี้ออกเป็น2ส่วน ก็คือเราจะทำเมนูเดียวกันค่ะ แต่ว่าต่างกันนิดหน่อยนะคะที่ส่วนผสม เดี๋ยวเราตามไปดูกันเรื่อยๆนะคะ ว่าส่วนผสมที่พิเศษสำหรับเมนูนี้ที่ต่างกันมีอะไรบ้างนะคะ